ตอนนี้เลยปะ
ออนนู่นสี่ทุ่มห้าสิบ
ฮะ
ออนกลางคืนอ่ะ
สี่ทุ่มเลยเหรอ
ใช่เป็นเวลาเป็นเวลาซีรีส์ไงเป็นแบบซื้อเวลา
เวลาถึงแปด
ใช่
จะนอนดึก
มัน <laughs> ไม่ใช่สิบแปดบวกนะเหมือนจะสิบสามมั้งอันเนี้ย
อาจจะเป็น ทั่วไปด้วยหรือเปล่าแบบ
เออเป็นเป็นทั่วไปใครๆก็ดูได้
ใช่ละครดังมากเลยนะคะชื่อ อ่า มนต์รัก ลูกทุ่ง
ทำไมคิดนาน
รักลูกทุ่ง
ทำอะไรมาเหมือนไปงานมาเลยไปงานมาออกมาเนี่ย
ใช่ไปถ่ายโฆษณาไม่ได้ไปไหนถ่ายโฆษณา
ดูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมาก
อืมเหนื่อยมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าฝุ่นมันเยอะมากแล้วมันก็แบบอูอีมากเลยอ่ะ
โอ้
มาทำงานเหนื่อยไหมล่ะ
สูตรถ่ายละครเหนื่อยมาก ดูลี่เป็นตัวอย่าง วันนี้ลี่ทำงานเหนื่อยมากทุกคน กินข้าวไปสี่จาน
เออนี่ นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันมันคือฉากอะไรฉากดราม่าเหรอ
ไม่ดราม่าก็ทั่วไปแหละแต่เหมือนแบบเหมือน
นี่ก็ดีนะ
เหมือนเขาค่อนข้างละเอียดเรื่องกล้องอะไรเงี้ยนี่ถ่ายซีน day ได้ไปห้าซีนเองมั้งวันเนี้ย
อ้าวมันจะออกมาดีไงพรีเมียม
ใช่แต่ว่าไม่รู้ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่นะ วัน
สองปีให้สองปี
หน้าเปลี่ยนพอดีแหละถ่ายจบ
เพราะว่ามิวมิวชอบถ่ายละครแบบ เยอะๆไง เยอะๆไง เอาไปเลยเพื่อนสองปี
ไม่เอา ไม่เอาอย่าไป
เราเคยแบบเล่นละครหน้าเปลี่ยนเหมือนกันนะในเรื่องอะ
ใช่หรอกี่ปี
มันแบบ มันมันเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมจนยังไม่ถ่ายยังไม่เสร็จเลยกลับมาอ้วนอีกรอบแล้วก็กลับมาผอมใหม่อย่างเงี้ย
เคยถ่ายนานนานสุดเท่าไหร่
ปีหนึ่ง
โอ้โห
ปีไม่เกือบสองปีนะละครเรื่องแรกอะเกือบสองปีเลย
โอ้โห
โทษละครไม่ได้อะเล่นเล่นไม่ได้เอง reshoot
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
เออ นี่จะไปบวชเนี่ยจะบวชได้เมื่อไหร่เนี่ย
นี่
ละคร
แล้วไม่มีอะไรมาแกะโชว์แล้วเหรอ
เศร้าป่ะดูของเพื่อน How I Fix My Broken Heart
น่ารักปะ
เพื่อนเป็นคนเพื่อนเป็นคนเศร้า
อ๋อนี่ตัวนี้น่ารักหมี ตัวเมื่อกี้เลยใช่ปะ
เมื่อกี้แต่ว่ามันมีเหมือนตัวนี้มันมีชุดด้วยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู เป็นเวอร์ชั่น มันยืนบนนี้ด้วยยืนเป็นยืนบนหมอน
ได้มากี่ตัว
ได้มาสามตัว
อยากได้
แต่ว่า
อ่ะ
น่ารักว่ะ มีนี่ด้วย เสื้อ
ว้าว
ดู ดูดิ มีหมวกให้น้องนะ
จะเกิดอีกแล้วใกล้วันเกิดเราอีกแล้วว่ะ
แก้มันเกิดสั่นเหมือนกัน
เกิดบ่อยใช่นะมีเกิดบ่อยเชียร์ อุ๊ยน่ารักว่ะ
แต่ยังไงอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ เผลอๆใส่หัวมิวได้ด้วยมันดูใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่ยังทำไมทำมาใหญ่จัง ใส่ไงวะเนี่ย
นี่ทำไมน้องเขาร้องไห้อ่ะ
เออน้องร้องไห้ไง คือเวอร์คือเวอร์ชันแรกของนางที่นางทำอ่ะหัวใจไม่มีด้วยนะเป็นหัวใจโบโบ
โอ้ยน่ารัก
แล้วนางคงคิดว่าเศร้าเกินมั้งนางเลยแบบทำหัวใจเพิ่มแล้วแบบตัวแรกที่หัวใจโบอะนางส่งหัวใจมาให้ด้วยนะ
โอ้ยน่ารักเขาแบบ
ส่งมาให้ยัก
very sensitive นะหมายถึงว่าแบบละเอียดมากเออมิวช่างมันเถอะเนาะ ใส่ไม่ได้หรอก <laughs> เอาเนี่ย
ใส่ท่าไหนวะงงอะ เนี่ย ไม่มีรูอ่ะ
มันมีรูตรงหูอ่ะแกใส่แกหาข้างใส่ใส่ใส่ได้ดิ เออหันรูรูเออใส่เข้าไป มันไม่น่าจะใส่ข้างเดียวมั้ง
มีรูเดียวอะดิ
มันมีสองรู
รูเดียวเนี่ย
เอามีรูเดียวเหรอ
เออทำไมอะ
อาจจะใส่แบบว่าห้อยๆมาข้างหน้าเปล่าเป็น feel แบบ เออ เอ้ยเราว่าเราไม่สำเร็จอะแกโทรถามเพื่อน <laughs> ไม่น่าสำเร็จแล้วน้องหมาอยู่ไหนเนี่ย
ออปเปอร์ขึ้นไปแล้ว นางขึ้นไปรอดูมนต์รักลูกทุ่งเวิร์บ
อ๋อเหรอแล้วแม่ดูปะ
ดูเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนกันหมดเลยบามา
แม่แม่น่าจะชอบนะเรื่องเนี้ย
กด หลับ วีวีที่แล้วป๊าป๊ารอดูดึกเกินหลับ
ตกลงมันเป็นเสื้อเหรอแก
ก็ไม่มีเสื้อด้วยดูดิน่ารัก
อ๋อ โอ้น่ารักอ่ะเราชอบที่มันมีลิ้นแลบออกมานิดนึงอ่ะมันเหมือนหมาบ้านเราเลยอ่ะ
แล้วตัวอื่นก็มีด้วย
ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยหมาชอชอปเปอร์เป็นปะ
เป็น
ชอบแบบลิ้นชอบแบบแลบออกมาอย่างเงี้ย แล้ว โอ้ยน่ารัก ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
หลักพันหลักพัน
อุ้ยซื้อซื้อต่อได้ปะ
นี่มัน limited สามสิบตัวนะดาวีไปหามาเดี๋ยวบอกเพื่อนให้
โอ้โห ขอซื้อก็ไม่ให้ขอฟรีก็ไม่ให้
เดี๋ยวไปถามเพื่อนให้ก่อนว่าเหลือเปล่า
ไม่น่าเหลือ
มันใส่อย่างนี้ปะเนี่ยมันดูดีไหมเนี่ย
มันน่ารักอ่ะ
เออเดี๋ยวไปถามเพื่อนให้ ปรากฏดาวิฮานังให้ฟรีนี่คือต้องซื้อมาแล้วเนี่ย
วิกลับบ้านอ่ะวิน่ารัก
นางเย็บหัวใจด้วย เราต้องดิส
แล้วมีเวลาแล้วมีเวลาไปเที่ยวไหม
เพิ่งกลับมาสองอาทิตย์เองนะ
แล้วพวกเราจะมีทริปกันอีกไหม
จริงจะไปไหนดีอะ ไปดิ
พวกเราจะมีทริปไปอีกไหม
นี่สิ
ก็คือลี่กับแกก็ต้องหาเวลาแหละเพราะว่า ถ่ายละครเรื่องเดียวกันตอนนี้เราว่างแหละเราไม่ได้ถ่ายอะไร
คุณลี่จ้าคุณลี่คุณลี่จะหนีไปญี่ปุ่นจ้าตอนเนี้ย
อ๋อเออใช่ ไปปลายปีเอ้ยไปไปเดือนนี้ไงไปไปเดือนนี้แกก็ไปนี่ใช่ไหม
ไปแล้วนี่เดี๋ยวไป เอาก็ไปนิวยอร์กดาวีก็ไปนิวยอร์กปะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อแกไปนิวยอร์ก fashion week ก่อนใช่ปะ
ไปมิลาน
แล้วไปมิลานต่อปะ
เดี๋ยว
หูยเดินทางฉ่ำมากเลยอ่ะ
รอบนี้จะได้เจอกันไหม
ไม่ได้หรอก <laughs> อยากจะเจออยากจะเจอก็ไม่เคยได้เจอเลย แต่เราไปมิลานอย่างเดียว
นิวยอร์กก็คือนานมากเลยดาวี
แกนิวยอร์กแล้วแล้วบินตรงไปมิลานเลยหรือกลับมาไทยก่อน
กลับมาไทยสามวันมั้ง แล้วก็ไปต่อ
แล้ว
เฮ้ยทำไมกับมันดีอะมันตั้งไงถึงจะสวยวะเนี่ย น้อง
กดสิไหนกดสิ
นี่คืออะไรอ่ะ
กดสิ
ทำยังไงอะ คืออะไร
Everyone help me
เล่นอะไร
<laughs> เล่นเกมไง ทุกคนช่วยใหม่ด้วยใหม่ไม่อยากแพ้มิวมิวไม่ได้สนใจเลยเห็นไหมเนี่ยมิวรู้มันชนะใสๆเลย
<laughs> นี่กำลังแบบพยายามต่อไอ้นี่อยู่นะ
Oh my god ไพวันไพวัน please come to my my channel ไพวัน please help me I'm so poor
ให้ให้หัวใจทุกคน
เนี่ย
<laughs> ให้หัวใจ
ไพวัน
น่ารักปะ
please come to my channel <laughs> โอ้ยตายแล้ว
แล้วหลวงแล้วหลวงพี่เป็นยังไงบ้างเขาเรียกว่าหลวงพี่
อ๋อหลวงพี่อะหลวงพี่น่าจะตอนนี้น่าจะไป อ่าไปสังขะก่อน แล้วก็ไปเชียงราย
โอ้หลวงพี่ โอ้โห หลวงพี่เดินทางเยอะมากเลยอะ
หลวงพี่ก็คือ จะเข้าป่าแหละ
โอ้ยแล้วแล้วแล้วหลวงพี่คือ หลวงพี่สึกเมื่อไหร่หรือไม่สึก
อ่ามิว เราคุยกันแล้วนะ
โอเคโอเค
ฝึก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 เพราะมีงานมีงานมีงานต้องทำแต่ว่า เราไปเห็นมาถ้าแบบมิวได้ไปอ่ะมิวได้เห็นอะมิวจะแบบรับรู้ได้เลยว่าแบบ เหมือนแบบหลวงพี่อินมากอุ้ยน่ารัก มิวเก่งมากมิวเก่งมากพี่มิวเก่งมาก
ต้อง styling น้องไงดี
โอ้ยพี่มิวเก่งมาก ทุกคนพี่มิวเก่งเกินไปแล้ว
เสียดายดาวีเลยไม่ได้ดูโคเพด้วยกันเลย
เราเราพยายามมองหามิวด้วยแหละ
นี่ก็พยายามแบบทุกคนคุยกันว่าดาวีจะไปยืนตรงไหน
แล้วแกเห็นหรอปะ
ไม่เห็นพยายามดูอยู่อยู่ตรงไหน
เรายืนอยู่ที่โล่งที่สุดเลยเราไม่ได้เข้าไปเบียดกับใครเลย
เออ เนี่ย
ใช่
มองลงไปอยู่ตรงไหนวะ
แล้วมองจากวิววิวตรงนั้นดีไหม
โอ้โห ใช้มือกล้องมือถือถ่ายยังแตกเลย <laughs> ซูม <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
เออเราเราแล้ว แล้วแกกลัวปะ
เสียวขึ้นไปมันก็วิววิวเว้ยนี่กลัวความสูงเหมือนกัน
แกรู้สึกใช่ปะ
ใช่มันวิวจริงมันสูงมากเลยอะ
เราแบบเราไม่ได้เลยอะพอเราขึ้นไปใช่ปะมันยังไม่ถึงสักทีอะจนเราแบบ ขาลงเราเกือบจะแบบเอาก้นแถดแถดลงบันไดแล้วอะเหมือนจะคานลงอะ
ใช่เลยมันวิวอะ
มันสูงไปอะมีใหม่ไม่ไหวนะ ใหม่ cancel การแข่งขันนี้ก่อนได้ไหมอะใหม่รู้สึกใหม่แพ้แบบ
แล้ว แล้วตัวเองเป็นคนกดเองเลยนะ
ตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้ตัวเองอะแบบ ไม่มีใครสงสารเราเลยเหรอ เราร้องไห้อยู่นะ
ไม่มีอยู่ น้องน่ารักจังเลยจริง
นิวเขามี เขามี
แล้ววันไหนจะ
น้องหมี
มีปลาวาฬด้วย
โอ้โหจบ
<laughs> ตอนนี้ไงมันเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบหกสิบห้า
ไม่ต้องเหลือแล้วตัดจบไปเลยได้ไหม มันมัน คือที่จริงอ่ะไม่ต้องส่งปลาวาฬให้มิวก็ได้ส่งดอกไม้ก็ชนะแล้วอะ
เมื่อไหร่จะ เปิดปาร์ตี้ที่บ้านอีก
เออมันนั่งคุยที่บ้านแล้วกันถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนอ่ะ
จริงไม่เดี๋ยวไปนั่งเมาเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีพวงมาลัยด้วย thank you อายากะ
มีพวงมาลัยด้วย
มีพวงมาลัยด้วย จริง thank you cat
Thank you everyone
เออจริงจริง
<gasps> เฮ้ย thank you so much I got something so cute อ่ะ
โอ้น่ารัก
But anyway I also still losing ค่ะ เราอยากถ่ายหนังแล้วเอ้ยเราอยากถ่ายหนังแล้วอ่ะไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะหนังเรื่องไหน
จริงๆ มันต้องเปิดเดือน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เร็วๆนี้แต่ก็ไม่ได้เปิดก็เลยรอไปก่อนเนาะ
โอ้แต่นี่ว่าเปิดปุ๊บเหนื่อยแน่ๆดาวิ พักผ่อนรอ
เฮ้ยแต่ว่า ถ้าถ่ายกลางปีอ่ะมันก็คือหน้าร้อนใช่ป่ะ
คือหน้าฝน
อ๋อหน้าฝนเหรอโอ้ยฝนเนาะ ถ่ายละครหน้าฝนลำบากเนาะ
เออจริงถ้าไม่ได้เอาดอก็คือแบบเสียงเข้าอีก
เสียง เสียงดังจากแบบ หลังคาเอยอะไรเอยถ่ายไม่ได้กันอีกต้องยก
ดาวิโต
พี่มิว หลังจากเรื่องนี้มีอะไรติดตามคะ
แต่เรื่องนี้คือเรื่องไหน
เรื่องเนี้ยที่ on อยู่อะมีเรื่องไหนที่จะ on อีกบ้าง
มี มีนี่ไงเดี๋ยวมีคุณครูไงโฮมรูม
โอ้ยอยากดูดีมากเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจเลยแต่น่าแต่น่าจะครึ่งหลังปีนี้แล้วอะ
หลังเหรอ
เออครึ่งหลัง
เมื่อไหร่ปีนี้ quarter สี่
น่าน่าก็หวังว่าสามก็ดี
ก็คือทุกอย่างที่ถ่ายไปจะชนเลยปะ
ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวเหมือนมีนาเมษามันจะมีไอซีรีส์เกาหลีที่เคยไปถ่ายไว้อะสองปีที่แล้วมั้งเดี๋ยวจะออน
อุ้ยเรา โอ้โหหน้าเปลี่ยนมา
เออน่าเปลี่ยนปะเนี่ย
อะ เปลี่ยนเพราะอะไร
ทำเอาเทล่ามาแล้วด้วย
เปลี่ยนเพราะอะไรต้องบอกเลยว่ารอขึ้น
ต่อขึ้นไปเอาเทล่ามาแล้วหน้าเลยตึงขึ้น
ทำเรา
ต้องไปเติมปะเนี่ย
จะไปเกาหลีกับพี่ก้าวอะไปด้วยกันปะล่ะ
พี่ก้าวสวยมากเลยตอนนี้
ใช่ไหมพี่ก้าวชวนไปอยู่เดือนสามไปเขาจะไปเกาหลีเพราะว่าเขามีแบบ คือพอคนเรามันดึงหน้าแล้วอ่ะมันจะตรงต้องไปฉีดไขมันต่ออะไรเงี้ย
บอก
ใช่เพราะดึงหน้าแล้วหน้าจะแบนไงเหมือนแบบ มันจะแบนๆอ่ะ
อืม
มันเลยต้องไปฉีดให้มีมี volume
อ๋อ มันก็ละเอียดเหมือนกันนะ
ใช่
detail เยอะ
ใช่นี่อยากให้แม่ไปทำมากเลยอ่ะ
แม่
อ้าวยังปีใหม่อยู่เลย
เฮ้ย น่ารัก
ไปเกาหลีไหมล่ะ
จะบอกแล้วกันมีนาเหรอมีนาฉันไปญี่ปุ่นอะสิไปแฟนมีต ไปญี่ปุ่น
ทุกเดือนเลยป้าเดินทาง
ทุกเดือน มีนา
สุดๆสะสมไหม
เมษา มีนาเมษาพฤษภามันยังไม่รู้
บินจ้าพฤษภาบินจ้า บินฉ่ำๆเกินครึ่งเดือนไม่อยู่ไทยเลยพฤษภา
พฤษภามีถ่ายหนังด้วยนะ
นี่หนังแล้วเหรอ
หนังแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยอยู่
ทำไมไม่บอกเพื่อน อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไว้ใจไม่ปรึกษาอะไรเพื่อนละสิ
ไม่ปรึกษาอะไรจะโทรไปทีไรนะโอ้โห โทรมาไม่รับ
โทรไปก็ไม่เคยได้คุยรับทีก็ขี้อยู่อะไรบ้างปัญหาเยอะเหลือเกิน
จริง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเรื่องนี้แต่ยังไม่ได้รับเลยแต่ว่าถ้าถ่ายถ่ายพฤษภา
อยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเมาให้ฟังแต่เรื่องนี้น่าเล่น
น่าเล่นหมดแหละ
เรื่องนี้น่าแบบน่าน่าเล่นเลยอ่ะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะอยากเล่นหนังอ่ะ
จริง เรา
ว่าง
เราลงไลน์แล้วเดี๋ยวโทรไปเล่าให้ฟังเดี๋ยวา
เอาเลยเหรอ
เออ บ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวขอไปเมาส์กับดาวีก่อนนะ
ไปครับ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 
ทุกคนรอดูนี่ด้วยนะมาเราลูกทุ่งด้วยนะบ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหรอ
บายเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไปหาแป๊บนึงจะเมาส์ก่อน
เอาเหรอ
บ๊ายบายนะทุกคน
เอาเหรอ เอางั้นเลยเหรอเอาได้ดิชิวมาเลย